สั่งสอนมันซะสิมันจะได้รู้ว่าฉันลูกใครนี่แกไม่รู้เหรอเนี่ยว่าพ่อแม่แกเป็นใครอะไอ้แป้งมันกวนประสาทฉันแกตายซะเถอะไอ้เคน